สวัสดีครับมื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับพาพี่น้องมาท่อนเขาครับท่อนเขา นะครับ
ทอดของกินลาบไก่พี่น้อง
ท่อนเขาจะลาบไก่มานะพนานะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ รถอีแท็กรถอีแท็กนะครับเดี๋ยวจะพา ขี่รถอีแท็ก <laughs> เบิ่งวิถีอีสานครับ พี่น้องชาวอีสานนะครับคนไทยอีสาน หรือว่าภาคใดๆก็สร้างนะครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะ อยู่ในระหว่าง เจียวเข่าเจียวน้ำนะครับหรือว่า ท่อนเข่าผู้บางคนก็ท่อนเข่าสีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังท่อนเข่าขึ้นลานนะครับลานกับลานสมัยใหม่นะครับ เมื่อลานคือแตะกอน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบื้องลานสมัยใหม่นะครับ มวนๆน้ำกันนะครับ <laughs> เอาเลย เอาเลยนะครับ ขึ้นภูขึ้นผาไปแล้วครับ โอ้ยไหวปะเนี่ย สั้นแท้ โอ้สั้นครับพี่น้อง บ่ไหวครับ <laughs> ถอยค่อยๆค่อยๆ โอ้ยบ่ไหวครับพี่น้อง ได้รุ่นนะครับได้รุ่น พุ่งนะพุ่งพุ่ง พุ่ง ไหวปะ ครั้งที่สองบ่ไหวแล้วครับ ไกลไกลไกล ใกล้โพดระยะจ่อโพดอะ ถอยอีก พอละมั้ง เอาละเพถอย พุ่งเลย โอ้ยไปค่อยๆให้เจ้าแล้วเนาะ สมชื่อว่ารถไถ อืด วิทย์ใกล้วิทย์แล้วครับใกล้วิทย์แล้วครับ ใกล้วิทย์แล้วครับใกล้วิทย์แล้ว ใกล้แล้วครับ ต้อง เอาละครับนี่คือใส่ความสามารถนะครับ ใส่ความสามารถ ของโชเฟอร์ครับโอ้โห ขึ้นจนได้นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับตอนนี้เขาจะเอาเขาไปใส่ลานนะครับ คือ เขาเจ้าเอิ้นว่าท่อนเขานะครับท่อนเขามือนี่ มาท่อนเขานะครับ ตอนนี้ผมอยู่เทิงรถ เทรลเลอร์ครับรถเทรลเลอร์ พี่น้องรุ่นนะครับรุ่นหนทางน้ำกันนะครับผม มื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสาน พามาลุยป่าเขาครับ เสียฉันยาวกับบ่ได้ใส่ รองเท้าก็บ่ได้เตรียมมาครับมื้อนี้บังเอิญครับบังเอิญ นี่ครับ ทางขวาเป็นร่องมันครับทางซ้ายเป็นป่าอ้อยนะครับเรียกเอานะครับโชเฟอร์นะครับ ว่าจะลงทางใดดีนะครับ ตอน <laughs> โชเฟอร์จะเรียกลงซ้ายหรือลงขวานะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้เขาใกล้ถึงแล้วครับ เพื่อนพี่น้อง ป่าอ้อยนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศมุมสูงครับ Nuna พาเบิ่งอิสานบ่ได้นี่โดนนะครับเด้อบ่ได้เอาโดนท้ายนะครับ มุมสูงครับพี่น้องมุมสูง ถึงแล้วครับ เขาที่ทอนไว้นะครับถึงแล้วครับ นี่คือลานสมัยใหม่ครับ บ่คือ สมัยเก่านะครับ สั่งผมเป็นเด็กน้อยสิเป็นฉีควายได้ครับ <laughs> นี่ครับต้องถึง เอาละครับบัดนี้ก็จะได้อำลาพาจากนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับผม เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ช่วง มาสีนะครับ สำหรับมื้อนี้ มาถอนข้าวนะครับ ถอนข้าวอันนี้ข้าวเจ้านะครับทั้งพูนข้าวเหนียวนะครับ ต้องจะได้ถอนมาได้เที่ยวเดียวนะครับ คือมันค่ำนะครับก็ต้องจะไป เฮ็ดภารกิจอย่างอื่นหรือว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเอางัวเข้าคอกนะครับแต่ผมบ่ได้ตามไปไทยดอกเพราะว่า งัวเพิ่นอยู่ไกลนะครับรถไปบ่ได้ นะครับ เดี๋ยวฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป คือมือสีนะครับมือสี อันนี้คืออาจจะนะครับอาจจะมาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นนะครับ วิธีการสีข้าวแต่ก็ หลายหลายคนอาจจะรู้จักอาจจะได้เห็นได้เบิ่งนำคลิปต่างๆนะครับที่เขาเจ้าลงมานะครับ ก็มาเบิ่งใส่กันว่า มันจะแปลกกว่ากันบ่นะครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ